สามสองหนึ่งลุยอ่
เริ่มค่ะ
เริ่มครับ
าโอเคค่ะ
เหลืองทองแล้วค่ะแผนกนี้เหลืองทองแล้วค่ะทำไงดี
ดีครับ
เอาออกมาสิ
อ๋อค่ะ เหลืองทองแล้ว
เอา
ลอง
อ่า
ชิ้นเล็กก่อน
แล้ว
คนละชิ้นได้
แบ่งกันคนละชิ้นนะ อย่าตีกัน
ค่ะ ค่ะ
มานี่เอาชิ้น
นี่
อ่าเลือกอีกว่าจะเอาชิ้นไหนอ่ะ
พี่อเล็ก
เอาชิ้นเล็กครับพี่เอาชิ้นเล็ก
ได้ครับได้หมดเลย
ได้เลยอ่าตอนนี้พี่อเล็กก็กำลังทำตัว
โอ้ โทษค่ะ
dressing นะคะ เอ๊ะมี tomato แล้วมีอะไรอีกนะปิ๊บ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 คนอิตาลีเขาจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี
น้ำมันมะกอกครับ
น้ำมันมะกอกถูกต้อง
ต้องเป็น extra
โอเค
เออนี่ไง
virgin
เรื่องนี้นะ
เออ
สอนให้รู้ว่า
ใช่
เมื่อกี้ก็มัวแต่
นะ ก็
ตั้งใจ
วุ่น
อืม
ไงตั้งใจ
กับนู่นไง
เออค่ะน้ำมันมะกอกค่ะจัดไปอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะต่อไปจะเป็นตัวไหนดีนะปิ๊บปิ๊บปิ๊บมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดหน่อยมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดหน่อยอ่าถูกต้องถูกต้องมีแอบสบตา
สวยงามครับ
ใช่ไหมคะเชฟ
เป็น balsamic vinegar นะคะ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ ฝั่งนี้จะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย
หนึ่งต่อหนึ่งนะคะหนึ่งต่อหนึ่งพี่อเล็ก
อ๋อเสร็จก่อนเลยครับ
ไม่แบบว่าไม่ต้องแข่งนะคะไม่ต้องแข่งวันนี้
เอ้า
ได้หรอก
ต่อไปก็อยากจะให้มีรสชาติสักเล็กน้อยติดปลายลิ้นค่ะนี่ Salt Bae ไหมพี่อเล็กโยนได้ปุ๊บปุ๊บเลยพริกไทยนะคะนิดหน่อยเฮ้ยท่าทางเขาได้อยู่นะท่าทางเขาเป็นแบบ
ต่อไป
big chef master chef ได้อยู่นะ
แล้วก็
ค่ะเสร็จแล้วอ่ะโหระพาโหระพาค่ะ basil
เน้นเยอะค่ะ
ฝั่งนู้นเน้นปริมาณเหรอคะเลี้ยงกิน
ใช่ค่ะกลัวลูกค้าไม่คุ้ม
โอ้โหใครได้ไปรักแย่เลย
ใช
อ่า
่ จัดใหญ่ให้เยอะจ้าแผนกนี้เลย
ไม่ห่วงของเลยนะคะเต็มที่มาก
อะไรต่อนะเชฟ
อ่าต่อไปปรุงด้วยเกลือพริกไทยนิดหน่อยครับ
โอเคจ้ะ
ครับ
ทำไมฝั่งนู้นเขาดูมีออร่าความกระนุ้งกระนิ้งพี่อเล็กรู้สึกถึงไหมคะ
ให้ผมทำคนเดียวเลยครับ
<laughs> ได้เอ้ย skill การใช้
เหงาไหมจ๊ะ ฝั่งนู้นเหงาไหมเอ
ไม่เห่งา
ยอ๋อเหรอ
นี่ ให้ดูให้ดู skill การใช้มีดเขาไม่ธรรมดาขออีกรอบนึงเขาบอกว่าช่างภาพจับไม่ทัน
รอบนึงเดี๋ยวบาดนะ save save
<laughs> อ่าได้
ใช่ไหมอะหมดใส่แค่นี้ปะ
สวยงามแล้ว ครบแล้วไหมครบแล้วครบแล้วอ่า
แล้วก็จะมีพาสลีย์ครับ
ใส่ตรงกลางเหรอ
ลองแอบ truffle truffle ไม่ทรัฟเฟิลลองชิมรสชาติดูสิคะ
อ๋อซอยอ่ะคะ
ใช่ผมก็บอกว่าผมต้องชิมก่อนถึงจะว่า
เชฟเขาบอกว่า ทำเสร็จแล้วต้องชิมนะเป็นไงขาดอะไรเติมอะไรไหมคะถึงจะถูกใจ
อร่อยแล้วครับเพราะว่า
อร่อยแล้ว
ใส่อย่างละนิดละหน่อยด้วยความที่วัตถุดิบทุกอย่างเนี่ย
อืมมันดีอยู่แล้วนะคะ Made in Italy ของเรา Best of Italy ยกอิตาลีมาให้ทุกคนช็อป
ใช่ซึ่งดีมากเพราะว่าจริงๆแล้วเขาทำร่วมกับ Shopee ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เราเข้าไปดูใน Shopee ก็ได้
อืม
จะมีแจกโค้ดเรื่อยๆด้วย
ทำไมค่ะ
ถูกต้องตลอดรายการ
แต่ถ้าเกิดวันนี้ใครแบบสนใจเนี่ยก็ไปเดินเล่นดูข้างหลังได้เพราะว่ามีแบบของมาให้เราได้จับได้เห็นจริงๆมีให้ดมมีให้ชิมด้วยครับ
ให้ลองจับ ใช่ค่ะปกติแล้วเนาะเวลาเราช้อปปิ้งออนไลน์ใช่ไหมคะทุกคนหรือว่าเราถ่าย
ยังไงอะเชฟ
Shopee เนี่ยเราก็จะได้ดูแต่รูปดูแต่รีวิวแต่ครั้งนี้เราจะได้จับได้ลองที่สำคัญได้ชิมด้วย
ใช่ ใช่
Exclusive จริงๆส่งท้ายปี นะคะอ่าโอ้โห ดูท่าทางการ plating
เมื่อกี้ก่อนก่อนออกมาข้างหน้าเนี่ยผมกำลังกดโค้ดอยู่แล้วกดโค้ดแล้วไม่ต้องใช้เลยผมกดใช้ไม่ทันเนี่ย
อืม อ่า เดี๋ยวกลับเข้าไปช็อปต่อนะคะ นี่จริงจังนะ
ปวดปวด
นี่จริงจังมากนะคะ หรืออย่างที่พี่อเล็กบอกเลยกด search ไอ ทีเอ
ก็เดี๋ยวเราตกแต่งด้วยผักด้านบนได้เลยครับเลือกแล้วแต่พี่แจ็คกี้ได้เลยว่าอยากจะตกแต่งอะไรบ้าง
นะคะก็จะขึ้นเป็น category มา เอ๊ะเหมือนเราจะขาดอีกหนึ่งหัวใจของชาว
อันนี้ก็ได้ร่วมก็ได้ครับ
ผมจำได้ครับผมต้องใส่
อิตาเลียนไปนะคะ
ใช่ครับ
ชีส
อ่า
ใช่ตกแต่งได้เลยหรือว่าจะเอาแค่นี้ก็ได้แล้วแต่
อ่าเดี๋ยวเอา ข้างๆได้เลย
เอาลงจานเลยไหม
แปะเราไปขโมยชีสจากฝั่งนู้นมาขูดกันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะเอ้ยแต่ยังไม่ได้ราดอันนี้ ต้องราดปะ โอ๊ยตายละ
ไม่ไรนะคะ เราขอ head start ไปแล้วนี่
ครับ
เอ๊ะฝั่งนู้นเขามัวแต่คุยกันหรือเปล่าคะพี่พี่สื่อมวลชน
เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกำลังค่อยๆราด
ไหนคะพี่แจ็คกี้
extra virgin ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่านี่นี่ดูท่าทางของเชฟเราสะก่อน
extra virgin olive oil ครับ โอ้โห
อุ๊ย เอ่อ ได้ข่าวว่าโรยเป็นหิมะไปแล้วนะคะ พาเมซานชีสดิฉันตอนนี้กลายเป็น ไม่ใช่ icing นะพี่อเล็กค่ะ
อุ๊ยทำไมทำสวยอ่ะ
อ่า เป็นไง skill การทำงาน
ทำ
การทำอาหาร
ทำไมทำอย่างนี้ ไหนบอกจะไปด้วยกันไง
เป็น frenemies ก็แบบนี้นะคะ
อึ๊บ
พี่แจ็คกี้อย่ายอมแพ้ค่ะ
ฮะ
พี่แจ็คกี้อย่ายอมแพ้
นี่เราไม่เราแต่งผักไหมผัก
ตายแล้ว แต่งผักแต่งยังไงเชฟ
นะครับมีไหมแบบวาง garnish ข้างๆมีไหม
วางอยู่ข้างๆเหรอ
อ่า เมื่อกี้ยังชมเชฟอยู่เลยนะคะ เรื่องการ plating พี่แจ็คกี้สู้ๆค่ะ
เอ้ย ใช่ สู้ๆค่ะ อุ้ยอุ้ยเชฟแต่หนูเคยเห็นอันนี้
เอาโอเคโอเคโอเค
อ่า
ยังไงดีครับ
เอาอะไรดี
balsamic อยู่ไหน balsamic
บาสบาสมิอยู่ฝั่งนี้
balsamic balsamic นี่ก็ได้ครับอันนี้ก็ได้ครับโอ
อ่ะได้
เออเออเราก็แบบเอาลงหนึ่งหยดแล้วเราหนูเคยเห็นที่เขาเอาใช้หลังช้อนตะแวดอะตะแวดอะเออ
เค อ๋อ อันนี้จริงๆมันเหลวไปครับ
ตะแวด
เอาเหรอ
มันต้องเป็นซอสนะครับแต่ว่าราดก็ได้ครับ
เออเออไม่ทราบว่า
เราลองดูลองดูครับได้ครับเราต้องลองฮะ
ทำยังไงดีอะเชฟ
เราต้องลองดูครับนี่ครับปึ๊บแล้วก็
ในขณะทุกคนค่ะ ทุกคนรู้สึกไหมว่าตอนนี้มันเหมือนแบ่งฝั่งเป็น เอ บี นะคะ ฝั่งนู้นดูร้อนรนสุดๆไปเลยในขณะที่ฝั่งนี้ดูดูโฟกัสดูมีสมาธิ
มันคือศิลปะครับ
เชฟวาดรูปวาดรูปเร็ว
โอเค
เชฟนี่อันนี้คือราก
อ๋อได้อยู่นะครับ
เฮ้ย
ไม้นี่
รากไม้อุ้ยสวย
อ่านี่
รากไม้ที่ประเทศอิตาลีเออนี่แน่
อุ้ย หรือว่าเราเอาใบอะไรมาเติมอย่างนี้ดีไหมครับเป็นเหมือนแบบ
ได้ได้เลยเชฟ
ฝั่งนู้นเขาเหมือนเขากำลัง
รากไม้
enjoy นะคะอ่ะ
เออได้เลยเชฟเนี่ยเป็น feel รากไม้
ใน
อ่า
เนาะ feel fine dining
fine dining ใช่ครับ
เออ
fine dining ก็มามาค่ะ
เออนี่ไง
จานละพันห้าแน่นอนจานนี้
นี
สุดๆเชฟเอ้ยขอขอขอจังหวะให้ตวัดหน่อยค่ะ
่
โอเคครับ ได้ไหมได้ไหม
ฝั่งนู้นเขาเหมือนมีฟิลเตอร์สีชมพูที่เราเข้าไปไม่ได้
ได้แล้วค่ะเชฟ อ่ะ
ในขณะที่ฝั่งนี้
นี่แน่
เหมือนมีไฟลุกอยู่นะคะ ตั้งใจมากโฟกัสมาก ๆ เลยพี่อเล็ก อันนี้เป็นคอนเซปต์อะไรพอจะแชร์ได้ไหมคะ plating นี้
หรือว่าเป็นใบเล็กลูกนี้ดีไหมฮะ
ได้ค่ะ
จริงๆจะเขียนคำว่า Shopee แต่ว่ามันยากไป
โอเค ได้โอ้มีมีแบบว่ามีการเพิ่มองค์ประกอบ
ว้าว
add elements นะคะ ยังไงดีพี่อเล็ก
คือคืออันเนี้ยเป็นหลายคนอาจจะดูไม่ออกฮะจริงๆเป็นรูปเอ่อ
อ่ะโชว์โชว์ อ่ะ
ประเทศอิตาลี
บูธใช่ไหมคะ อิตาลี map แผนที่แผนที่อ่า
เป็นรูปประเทศอิตาลี
เขาบอกว่าเอ่อตัวภูมิภาคของอิตาลีประเทศอะนะคะ
อะไรจ๊ะ อะไรเอ่ย อันนี้น้ำพริกอะไรจ๊ะเนี่ย
มัน จะต้องเป็นรูปรองเท้าบูทสิพี่อเล็ก
เออจบแล้วจบแค่นี้เลยค่ะ
ไซเล็กไซเล็ก
เรา
ใจเล็ก
ไซเล็ก
จบแค่นี้
ใจเล็กโอเคได้อ่ะใกล้เคียงอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยอุ้ยฝั่งนี้เสร็จแล้วขอเสียงปรบมือให้พี่อเล็กด้วยนี่ นำไปก่อนนำไปก่อนนะคะ เมนูอาหารที่ Friends of Italy ทั้งสองท่านของเราเนี่ยรังสรรค์ออกมานะคะ จากวัตถุดิบได้แล้ว โอเคอ่ะนำเสนอนำเสนอขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ไหนคะ